ทุกคนผมขอบคุณมากนะที่มาเชียร์ทีมของเรานะครับ เป็นเกียรติมากๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆที่ ที่ได้เป็น ประธานสโมสร แล้วก็มีแฟนบอลแบบทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆ ในวันที่มันแย่มากๆ ทีมไม่มีทางจะรอดเลยถ้าไม่มี แฟนบอลแบบพวกเราทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมาก จำไว้ในใจนะครับ บ๊ายบาย
ระวังระวังนะครับระวังหลังด้วยนะครับ ระวังหลังด้วย
และเกิดแล้วครับเกียรติมากครับ
ลองแล้วตีวงออกไปให้กว้าง
หลบรถครับหลบรถครับ
อ่ะการออกไปเลยครับ
พี่โน่หรือเปล่า
กันไว้ถือไว้เงี้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ หันหลังดูด้วย อ่ะ
ผมขอบคุณมากเลยเป็นเกียรติมากๆนะ เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้เป็นประธานสโมสรให้กับแฟนบอลแบบพวกคุณนะ ผมขอบคุณมากนะครับ มากครับ
ระวังล้อรถทับขานะครับ
ระวังรถ
อ่ะ ไปเลย
รถได้เปล่า ดีใจที่เราได้เชียร์ฟุตบอลด้วยกันนะครับ ดีใจนะครับขอบคุณมากมากทุกคน
ที่ชุดสโมสร